Welcome to แม่สลอง นี่คือบริเวณตลาดเช้า ในชุมชน ได้อะไรบ้างพี่
นึกอยู่ว่าไง ไม่ธนาคารไม่มีว่ะโอ้โห
ฮะมีไหม
ไม่มี
ใช่เหรอ
เออไอ้ไม่มีธนาคาร
ว่ารถมันเปียกน้ำค้างอยู่นะ
มีธนาคารไทยพาณิชย์ไหม มีธนาคารอะไรทหารไทยอย่างเดียว
อ๋อธนาคาร
กดเงินอย่างเดียว อ๋อ
เออ เห็น ATM ไง
ไม่ก็คือว่ามันต้องเป็นไทยพาณิชย์ไงเวลาโดยไม่ต้องใช้บัตรอะ
อ๋อพี่ใช้แล้วใช้ตังค์ผมก่อนดิ
เงินสดนะ
ใช้ก่อนดิ
โอ้มากับเศรษฐีนะ
ก็โผล่เตรียมเงินสดไว้แล้ว
ไม่
มีอะไรบ้างอ่ะ
อยากพกเงินสดไว้เยอะไงกลัวไม่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เอางาดำถั่วแดง
โอ้ดูน่ากินกันมาล่าเนี่ย
เอาเปล่า
มาล่า อะไรเนี่ย
ข้าวเหนียวค่ะข้าวปลูกงาค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวต้องลองแล้วต้องลอง โอ้ย ถ้าเอาเป็นเสบียงนี่ได้เลยนะเนี่ย ตรง ถัดจากตลาดนัดมานิดหน่อยมันก็จะเป็น วิวเห็นชุมชนอยู่ข้างล่างแล้วก็มีทะเลหมอกอยู่ตรงนู้นนี่ เพราะมันสวยก็เลย เดินมาดู ได้ของกินติดมือนิดหน่อยละ เนี่ยมันอยู่ใกล้ที่พักเลยนะที่พักผมก็พักตรงนี้แหละ ตอนนี้ก็9 โมงนะพี่เบิ้มนะ
ครับผม
วันนี้เราก็ไปข้างหน้าต่อไป
ครับ
ก็เป้าหมายไม่รู้จะไปนอนไหนแต่ว่า
แน่ๆไปแน่
ต้องไปจากที่นี่ก่อนต้องเดินทางเพราะว่า
ไปจากที่นี่
เราจะไปดอยตุงผาเฮียแต่อาจจะไม่ถึงเราวันนี้ เราก็จะเจอระหว่างทางเราจะไปหาที่นอนไม่รู้มืดไหนเราก็ไปนอนนั่นนะพี่นะ
ครับผม
แล้วเสร็จแล้วอีกวันต่อไปก็เป้าหมายเราคือผาเฮีย เมื่อคืนเป็นยังไงพี่
นอนหลับสบายครับโอ้โหขาหมูมันโถ
รีวิว เมื่อวานที่เราปั่นมาก่อนดิมันเป็นยังไง
โหดร้ายเหลือเกินสวยสังหารครับสองข้างทางวิวสองข้างทางสวยสังหารครับ
เรามาถึงที่นี่เมื่อวานนี้ก็4 โมงเย็น
สวยทรมานบันเทิง
4 โมงเย็นเลยต้องหาที่พักที่มัน
สบายตัวหน่อยครับ
สบายนะก็คือที่พักเราที่นี่นะพี่นะ
ครับผมเนี่ยครับ สวย
สินแสนะ
โรงแรมสินแสครับโรงแรมสินแส
เดี๋ยวเดินทางต่อเลยพี่
ครับผม
ซ้ายไปเจอเซเว่นเลยพี่ เซเว่นบนดอยแม่สลองถนนวัฒนธรรมสินค้าท้องถิ่นของกินพื้นบ้านดอยแม่สลอง ดูอารยธรรมศิลปะ อันนี้ก็เป็น ร้านทางอิสลาม อยู่ใกล้ๆกับเซเว่น หน้าเซเว่นก็ จุดชมวิว สวยๆ นู่นข้างบนนะครับ พระธาตุพี่เบิ้มนะพระธาตุนะ ที่ต้องปั่นขึ้นไปอ่ะ เราจะเห็นศิลปะ ที่เป็นภาพเพ้นอยู่ตามหน้าบ้านนะครับหลายๆหลังเลย ที่ดอยแม่สลอง ซาลาเปามันโถ ผลจากชุมชนมาก็ ไต่เนินขึ้นมาอีกแล้วครับพี่น้อง เห็นอะไรไหม นี่ไง บันไดเนี่ยราวบันไดเนี่ย
โอ้โห
ตัวอะไรเอ่ย ฮันแน่ฮันแน่ ดุนะเนี่ย แค่นี้ตั้งหัวสู้กูแล้ว ดูก่อนบรรยากาศ ไปแล้วไปแล้ว
ไปเนาะกลัวมันหงายหลังค่ะ
ละเรามาถึงร้านเดี๋ยวแนะนำร้านให้เขาหน่อย
ยอดดอยค่ะ
อะไรนะฮะ
ร้านยอดดอยคอฟฟี่ค่ะ
ยอดดอยคอฟฟี่ แต่ผมบอกเลยว่าบรรยากาศนี้หลักล้านนะ
ค่ะ ดูข้างในค่ะ
หลักสิบล้าน
เดี๋ยวเข้าไปชมของผมแม่ค้าใจดีแล้วพาไปนั่งให้บรรยากาศสวยๆกัน โอ้โหเหนื่อยเหลือเกิน นะครับร้านนี้
我要讲电话噻，阿姨打电话。
คือเมื่อกี้แม่ค้าใจดีแล้วก็เอาเรนูมาให้ดู
อะไรอ่ะ
เรนูไม่ใช่เรนู
อ๋อเมนูนึกว่าเรนู ทีนี้ไอเราก็เห็นว่าไอพวก อะไรในเอสเพรสโซ่คาปูชิโน่มันหากินทั่วไปในพื้นราบเนาะถ้ามาถึงที่ที่นี่มันถิ่นชาใช่ไหม มันต้องเล่นชาเนี่ยแล้วนี่เราเลยสั่งชาอูหลง1กาก่อน80 บาทมานั่ง กินให้มันสบายใจก่อน โอ้ยดูบรรยากาศ
โหนี่ไล่ชายข้างล่าง
เขาซื้อใช่ยี打电话来，是嘞。
นี่ได้ชาใช่ไหมเนี่ย
是些姨打电话来叫我。
โอ้ นี่แน่นอนจริงเลยร้านยอดดอยคอฟฟี่ที
ค่ะ
นี่ ผ่านมาผ่านไปนะครับทัวริงเชิญนะครับ
เขาบอกส่วนเนาะ
นั่นแน่ มีชา
แต่ถ้า101ขึ้นอยู่
ไม่ขึ้นจะไม่ไป101
อ๋อ มีชา
ถ้าเบไม่ขึ้นมีแต่ลงค่ะ
อ๋อเอไปไหนนะเอไปไหนนะ
ไปเรื่อยๆครับไปไอ้นั่นน่ะ
อ๋อ
เทิดไทยอ่ะ
โอ้ไปเธอไทยต้องไปทำ101
อ๋อ
ขึ้น
ขึ้น
จะขึ้นทางอาเม ขึ้นอยู่
โอ้โห ชิมชากับวิวหลักล้านนะพี่นะ
อืม
แหมพี่ชอบมากเลยผมดูแล้วพี่ชอบมากเลย ดูวิวดูวิว ต้องเอาร้อนๆนะพี่นะ
เออ
คือแบบ
อืม
แค่สูดเข้าไปนี่มันก็โล่งอ่ะโหแล้วรสชาติมันนุ่ม โอ้โห
ครับผม
บรรยากาศตรงนี้โอ้โห
อาบน้ำพักผ่อนนะ รู้ว่าสบายดีก็พอแล้วครับ
โอ้โหคุณเห็นวิวไหม คุณเห็นวิวไหมเห็นวิวไหม ว่ามันสวยงามขนาดไหน นี่ก็ไหลมาถึงไร่ชา101ไร่ชา101เนี่ยเมื่อวานเนี่ยที่เราจะมานอนกันที่เนี่ย แต่ว่าเรามาไม่ถึงไงที่นี่กางเต็นท์ได้อะ
กางเต็นท์ได้ด้วยเหรอ
ใช่เขามีที่กางเต็นท์ดังอะที่เนี่ยใครๆก็มากางเต็นท์ อย่างนี้มันต้องอย่างนี้ เสือเบิ้มไปแล้ว ความชันไม่ต้องพูดถึง ตอนนี้พี่เบิ้มก็โชว์ skill อีกแล้วครับ โอ้ เนินอีกแล้ว ก็เป็นปลูกกาแฟ แล้วก็ เนินอีกแล้วพี่น้อง ว่ากันเนินนี้มา โอ้ชันจริง เอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวไปดูพี่ เบิ้มก่อน โอ้โห เดี๋ยวค่อยดู ตะแวว ยืนยิ้มอยู่ได้ ไม่ไกลพี่พ้นตรงนี้มาก็ถึงแล้วครับ สู้ๆ ออกทริปจริงๆอย่างนี้นะพี่นะไม่มีจกตามันต้องเป็นอย่างนี้ <laughs> รู้รสครบทุกรสชาติ
ทำไมหาเส้นทางโหดเหลือเกิน
ผมก็ไม่รู้เฮ้ยพี่ลมรั่วเปล่าพี่ลมรั่วเปล่า ฮะ พี่งานงอกแล้วเนี่ย ข้างหลังวะ เฮ้ย
อ๋อ
อะไรเกิดอะไรขึ้น เรียบร้อยพี่
โอ้
พี่ได้พักยาวแล้ว เข็นพี่ลงอย่าไปทับมัน
เข็นลง
พี่ลงแล้วก็เข็น
นึกว่าเข็นลง
ไปพักยาวพี่พักยาว รั่วโอ้ยโอ้ย ตายตายตายโอ้ย
เมื่อวานก็ลืมปะ
ยี่อะยี่เลย ยี่เลยเห็น
ไหนอันไหน
ล้อหลังอยู่แล้ว ทริปนี้ เหมือนพี่อุ้ยเลย ออกทริปนี้นะครับพี่เบิ้มออกทริปนี้ก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญการลั่นป่ายางไปอีกคนละ
3 รอบแล้วอ่ะวันเนี้ยทริปเนี้ย ยังไม่จบทริปอ่ะ3 รอบแล้วอ่ะ
อยู่ตรงนี้มาเป็นชั่วโมงเหมือนกัน มันมีปัญหาเรื่อง
โอ้ออน
อะไรเหรอ
นี่ประโยชน์หรือเปล่า อ่อนไหม มันเป็นอะไรวะ
งานนี้ยาวเป็นร้านปะ ซ่อมโมไซค์ก็ได้พี่
เออนั่นแหละเหมือนกัน
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวมันปะโหปะกันนานนะปะกันหลายรอบแล้วมันไม่อยู่
อืม
เดี๋ยวจะให้พี่เขาโบกรถไปหมู่บ้านข้างหน้า แล้วก็ไปหาร้านซ่อมโมไซค์ไปปะยาง ปะก็จนอุปกรณ์หมดแล้ว เดี๋ยวผมจะปั่นไปเจอเขาข้างหน้านะ ชันเลย เดี๋ยวให้พี่เบิ้มหา โบกรถ แล้วก็ไปหมู่บ้านข้างหน้าแต่เมื่อกี้ถามชาวบ้านเขาแล้วบอกว่า จะเป็นสามแยกเทิดไทยนั่น ผมก็ซัดมาก่อนเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นป่าสน ขึ้นอย่างเดียว เนิบๆแต่เอาเรื่อง เหนื่อย เอาเรื่องเอาเรื่อง ไปเรื่อยๆ สยามเทวาธิราช1 กิโลเมตร สู่วัฒนธรรมพื้นบ้าน ชาวอาขาพี่น้อง ถึงแล้วบ้านสามแยกใกล้นิดเดียว น่าจะตรงนี้หรือเปล่าวะ เออใช่ใช่ โอ้เราก็นึกว่าไกล ถิ่นขุนสาแต่ก่อนขุนสาราชาเฮโรอีนยาเสพติดเลยก็อยู่แถวๆนี้แหละ นี่ ใครจะไป หัวแม่คำก็ไปซ้ายนะ ขวาก็เชียงรายดอยตุง นี่คือชุมชนครับชุมชนตรงนี้ก็จะมีด่านความมั่นคง ไปแบ่งกันลูกอมมาเดี๋ยวใครมาเอา ไปแบ่งกันอมนะ
งั้มาถึงแล้ว
อันนี้ค่าถามทาง ค่าถามทาง โอเคเดี๋ยวจะไปดูก็มันอยู่ซ้ายมือใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ไม่ไกลนะ
ไม่ไกลค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
สามแยกเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เอาว่าที่นี่หมู่บ้านอะไร สามแยกอยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอ แม่ฟ้าหลวง
จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหม
เชียงราย
อ๋อเชียงราย ตอนนี้ปิดเทอมแล้ว อ๋อนี่ครับชุมชน อันนี้ชุมชน อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะบ้านสามแยก ใช่ป่ะ บ้านสามแยก เอ๊ะจักรยานใครคุ้นๆมาอยู่ที่นี่ ฮะ โอ้โหสวยสวยสวย ถึงมืออาชีพเอากันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ ป่าแบบใจร้อนแบบพี่เนี่ยมันไม่ไหวนะมันใจมันไม่อยู่ไม่อยากจะไปอยากจะไปนะมันต้องมามืออาชีพเลย
เรามันรีบแล้ว
มันต้องถึงขนาดเอายางขึ้นขายยางนะพี่นะ
เฮ้ยไม่ใช่ทำคลอดนะเว้ย
บ้านสามแยกยีก้อนะ เราจะลงไปข้างล่าง เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินก่อน ปะยางเรียบร้อย ไปแล้วนะ bye bye ลุงไปแล้วนะ จ้า โอ้โหลงชันลงชัน ลงชันเลยพี่น้อง โอ้โหนุ่นวิววิววิว ครัวป้าเบียร์ เข้านี้เลยเข้านี้เลย หาข้าวกินละ ครัวป้าเบียร์เนี่ย ป้าเบียร์ใช่ไหม
ฮะ
น่ะต้องถามนี่ป้าเบียร์ใช่ไหมเขาครัวป้าเบียร์ขายเบียร์
ฮะเออเอาเถอะเอา
เอา
แต่นะโอ้อุตส่าห์ทำมาสาม
โอ้โหรูปหล่อมีน้ำใจจริงๆเลยพี่ก็ลืมยางขอบคุณมาก ตามมาถึงร้านเลยแน่นอนจริงเลยน้ำใจเป็นไงด้วยความหิว มืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยเล่นกันเรียบร้อยแล้ว เห็นเส้นทางข้างหน้าก็พอมีเนินให้แซบกันอยู่ เดี๋ยวเราไปแอบแซบกันบนเนิน
อ๋อ
ไม่เอาปัญหากันร้านกาแฟข้างหน้าเนี่ยคือ คนทำกาแฟคนขายเนี่ยยังไม่มีแฟน
เออ
ใช่เปล่า
ใช่ ไปเถอะไปเถอะ
พี่ต้องรู้เป้าหมายแล้วสิ
เดี๋ยวครับ
พี่ต้องรู้เป้าหมายนะ
ไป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 
ร้านนี้ไง แล้วเราก็มาถึงร้านวนาคอฟฟี่ ร้านที่แม่ค้าขายอาหารแนะนำมาว่าบรรยากาศดีนะครับทีนี้ โอ้กล้วยยังสวยเลยอะ บรรยากาศ อันนี้ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
วนาคอฟฟี่ค่ะ
วนาคอฟฟี่ตั้งอยู่ทางขึ้น หมู่บ้านเหรอ
ป้ายร้าน ป้ายร้าน
ไม่ มันที่ตั้งคืออยู่ทางขึ้นหมู่บ้าน อะไรข้างบนนะ
หมู่บ้านสามแยกค่ะ
หมู่บ้านสามแยกนะฮะผ่านมาก็แวะเที่ยวได้เลย บรรยากาศดีมากๆ
叫那么好找个有买茶。
มันมีความสุข
จริงเลยนะ
อันนี้
คุณเอถ่ายผมหน่อย
อะไรนี่กินอะไรก็ไม่รู้
นะคุณเอถ่ายผมหน่อย
ออกจากคาเฟ่มาเมื่อกี้ ก็ขึ้นเนิน เลย เนินซึมๆ ส้มใส่น้ำผึ้งสดจากสวน ก็เริ่มจะมีสวนส้มแล้วมั้งตอนนี้
关键这个用计，罗穷是多当不么，做了新的来不当，西比说下多程度。
ก็ลงมายาวๆไหลลงมายาวๆ ใกล้จะถึงพื้นล่างแล้วอ่ะ น่าจะถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เมื่อกี้ถามชาวบ้านเขาบอกว่าอีกไม่ไกล ตรงเนี้ยถึงแล้ว เขาบอกเลยมาเนี่ย ตอนนี้พี่ เบิ้มก็อยู่ข้างหลัง ผมก็กระซวกล่วงหน้ามาก่อนเพื่อมาติดต่อคน เจ้าของที่พักเขานะครับเพราะมันเย็นแล้วผมก็เลยล่วงหน้ามาก่อน ออกจาก บ้านสามแยกอีก้อเนี่ย ก็ขึ้นเนินนิดๆหน่อยๆเนินซึมๆที่เหลือก็ลงยาวชันเลยละก็ ต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ถ่ายวิดีโอไม่ค่อยได้ จนมาถึงบริเวณพื้นราบๆเนี่ยก็เลย ได้ถ่ายวิดีโออันนี้เสียงน้ำไหลแล้ว น่าจะเป็น ที่เราจะไปสีสันชาวดอยที่พัก ถึงแล้วสีสันชาวดอย มันเป็นลำห้วย ซึ่งไหลผ่านที่กางเต็นท์เป็นที่แคมปิ้งที่พักผ่อนของชาวบ้านบริเวณพื้นที่เนี่ยนะ ผมโทรมาตอนที่ทำรถซ่อมรถอยู่ที่บ้านสามแยกอะ เจ้าของเขาบอกว่า เขาตัดหญ้าไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้ามากางกันสองคนปั่นจักรยานมาเนี่ยเขาไม่คิดตังค์ไม่คิดค่ากางเต็นท์หลอดมาพักได้เลยเขามีน้ำใจ ผมก็เลยมา อัน สวยงามจริงถ้าคุณไม่ ผมลืมเข้าไงวะเนี่ย เดี๋ยว ดูวิวซะไม่พักที่นี่จะไปพักที่ไหนอะ โอ้ยพี่น้องมันสวยงามเราก็มาถึงสีสันชาวดอย อันนี้พี่เขาเป็นเจ้าของที่พักสีสันชาวดอยนะครับ วันนี้ก็ได้ความเมตตาจากพี่เขาให้มาพัก ปกติก็มีเสียค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะที่มาที่เนี่ยแต่ว่า
ปกติผู้ใหญ่100เด็ก50 บาท
ใช่ครับถ้าเป็น
ต่ำกว่า10 ขวบฟรี อันนี้ระวังหน่อยนะ
แต่
เพราะว่าผมยังไม่ได้เปิดทางการ
อ๋อตอนนี้ยังไม่เปิดทางการคาดว่าจะเปิดประมาณหน้าหนาวนะพี่นะ
กลางเดือนครับ
กลางเดือนใช่ไหมกลางเดือนนี้
เวลาเดินแล้วระวังหน่อยตรงนี้
อ๋อ นี่เราทัวริงก็ พี่เขาเมตตาให้มาพักแบบชิลๆเลย รอสำเร็จรูปรอเป็นทางการก็กลางเดือนตุลาพี่จะกลับมาเปิดอีกครั้งนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาพักผ่อนมาเที่ยวได้ มีลำธารที่ผมถ่ายให้ดูนะฮะแต่ถ้าเป็นอีกสัก ไม่กี่วันก็คงจะใสกิ๊กละหมดฝน
หมดฝนก็ใสแล้วเป็นอยู่ไทย
ได้เดี๋ยวผมเคลียร์เองเดี๋ยว
เอาเลยนะตามสบายนะ
พี่ครับแล้วร้านค้าใกล้ๆมีไหมฮะที่สบาย
มีฟู้ดช็อปเลี้ยวขวาไปประมาณ50 เมตรอยู่100 เมตรอยู่ขวามือ
อ๋อโอเค
ร้านฟู้ดช็อป
ผมก็เอาเทศบาลมาด้วยหนึ่งคนครับ อันนี้ฝ่ายรักษาความสะอาด กวาดแหลก
เลยครับ เสือเอพเนจร สุดยอด
เฟล ไปไหนครับพี่เบิ้ม
ไปตลาดครับ
ไปหาอะไรอะพี่
ซื้อหาอะไรกิน
หาอะไรกินนะ
เป็นน้ำชา
น้ำชาร้อนๆ
มีซอง
ถึงแล้ว กู๊ดช็อป สวรรค์ของนักเดินทาง อะไรดีวะอะไรดีวะอะไรดีวะ วันนี้เบาๆ พอนอนหลับ